ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะ ก็โหลด app Facebook มาใหม่นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถที่จะปิดเสียงในแอปได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเขาเรียกกดไปเนี่ยดัง อ่ะ ล่าสุด Facebook ได้มีการปรับใหม่นะครับ แล้วก็เมนูปิดเสียงในแอปก็หายไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิกให้ดูนะครับปึ๊บมาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าเลื่อนลงไปให้สุดนะครับ สื่อและผู้ติดต่อนะ จะเห็นได้ว่า เมนูปิดเสียงในแอป ไม่มีหายไปแล้วนะครับ จะมีแต่เริ่มเล่นวิดีโอโดยไม่เปิดเสียงนะอันนี้ก็ปิดไปนะส่วนเมนูปิดเสียงในแอปไม่มีแล้วนะครับ ครับผมนี่คือการอัปเกรดล่าสุดของ Facebook นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่รู้วิธีก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ